สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าอยู่ที่ เอ็น วาย ซี New York Clinic ค่ะ เพื่อนๆ อยากจะมีจมูกโด่งๆ แต่ไม่อยากศัลยกรรม ไม่อยากผ่าตัด นอนพักฟื้นนานๆ กันไหมคะ ที่นี่เขามีเทคนิคร้อยไหมจมูกกึ่งศัลยกรรม จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอจิ๋งกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้น้องฟ้านะคะมาปรึกษาเรื่องจมูกกับคุณหมอนะคะ เนื้อจมูกสวยค่ะนะคะ มีเนื้อพอสมควรนะ แต่ปัญหาที่จะต้องปรับในวันนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิคร้อยไหมจมูกกึ่งศัลยกรรมนะคะ ในการปรับโครงสร้างจมูกทั้งหมดของน้องฟ้านะคะนะ ด้วยความที่ตรงนี้มีฮัมป์นะคะ จะนูนนิดนึง แล้วก็จะออกดูออกกว้างไม่คมชัดนะคะ เราจะปรับให้สันจมูกอะค่ะ เรียวขึ้นคมชัดมีมิติขึ้น เวลาถ่ายรูปมุมจะสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยเนื้อตรงปลายจะดูอ้วนไปนิดนึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวปรับให้เรียวขึ้นได้ แล้วก็เก็บปีกจมูก แล้วก็ทำให้ slope ขึ้นมาปลายพุ่งนะคะ อันนี้ทรงก็จะออกฝรั่งฝรั่งนิดนึง อันนี้ปรับทั้งโครงสร้างก็คือจะยืดปลายให้พุ่งขึ้นด้วย แล้วก็ได้ slope นะคะ น่าจะมีมิติแล้วก็จะดูหวานขึ้นเนาะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ได้ปรึกษากับคุณหมอจิ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงมารอดูผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็ร้อยไหมจมูกกึ่งศัลยกรรมกับคุณหมอจิ๋งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้จมูกที่โด่งพุ่งจริงๆค่ะ เป็นแบบลุคแนวสายฝอเลยค่ะ อ่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ สามารถมาได้ที่นี่เลยนะคะ เอ็น วาย ซี New York Clinic ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ จะได้มีจมูกสวยโด่งพุ่งแบบนี้กันทุกคนเลยนะคะ